ครับ ไปบ้านย่ากันครับอาขวัญไปไหน
ไปบ้านย่า
เดี๋ยวเจอกันบ้านย่าครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูระหว่างทางด้วย ถ่ายที่เขาค้อด้วยเนาะ โอเค ไปกันเลย พักรถพอดีครับ นี่ได้ถ่าย
กระโดดลงไป
ขวัญ เฮ้ย จะถึงยัง จะถึงยังบ้านย่า
ถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว
ไกลไหม
ไกลมาก
<laughs> ไกลมากเหรอ บ้านย่าไกลมาก ดูวิวอะ ระหว่างทางก็จะมีพวกร้านกาแฟนะครับ เขาเรียกว่าสะพานอะไร อันนี้เขาเรียกว่าสะพานอะไรนะครับ
สะพานห้วยตองครับ
สะพานห้วยตอง สองฝั่งทางจะมีร้านผลไม้ ร้านกาแฟ จ่ายสะพานห้วยตอง ร้านกาแฟ ฉีกมาจอดให้บริการเลย อันนี้ก็เป็นสะพานห้วยตองนะครับ มาละ อยู่ที่เขาน้ำหนาวครับ ลงจากเขาน้ำหนาวมาก็เป็นสะพานห้วยตอง รถก็ค่อนข้างเยอะอยู่วันนี้วันเสาร์ คนก็จะมาเที่ยวเขาค้อกัน แล้วก็พักรถพอดีครับ ครับผม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านย่านะครับ เดี๋ยวบรรยากาศมาฝาก นี่มาแล้วครับ สะพานห้วยตอง จุดเช็คอินนะครับ เส้นทางระหว่างกลับบ้านไปเยี่ยมแม่นะครับ ครับผม เดี๋ยวเจอกันที่นครไทย มาแล้ว ขี้แตกเยี่ยวแตกแล้วกว่าจะถึงบ้านนะ